พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่สิบเจ็ดสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย คันธวารวรรค เจ็ด สารีปุตตสังยุตหนึ่ง วิเวกสูตรว่าด้วยปฐมฌานข้อห้าร้อยเก้า บาลี ห้าร้อยแปด สมัยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรอยู่ณวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า ท่านพระสารีบุตรนุ่งแล้วถือบาตรและจีวร เข้าไปสู่พระนครสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต ครั้นเที่ยวบิณฑบาตในพระนครสาวัตถีแล้ว กลับจากบิณฑบาต ภายหลังพลัด เข้าไปยังป่าอันธวัน เพื่อหลีกออกเล้นอยู่ ถึงป่าอันธวันแล้ว นั่งในที่เล้นณโคนไม้แห่งหนึ่ง ครั้งนั้นเป็นเวลาเย็น ท่านพระสารีบุตรออกจากที่ เล้น แล้วเข้าไปยังวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ท่านพระอานนท์ได้เห็นท่านพระสารีบุตรว่า อาวุโสสารีบุตร อินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก สีหน้าของท่านหมดจดผ่องใส วันนี้ ท่านพระสารีบุตรอยู่ในวิหารธรรมอะไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่า อาวุโส ดังเราจะบอก เราสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าปฐมฌาน มีวิตก วิจาร มีปิติและสุข เกิดแต่วิเวกอยู่ อาวุโส เรานั้น ไม่ได้คิดอย่างนี้ว่า เราเข้าปฐมฌานอยู่ หรือว่าเข้าปฐมฌานแล้ว หรือว่าออกจากปฐมฌานแล้ว ที่จริง ท่านพระสารีบุตรถอนทิฏฐิคืออหังการ ตัณหาคือมมังการ และ อนุสัยคือมนะออกได้นานแล้ว ฉะนั้น ท่านพระสารีบุตรจึงไม่คิดอย่างนี้ว่า เราเข้าปฐมฌานอยู่ หรือว่าเข้าปฐมฌานแล้ว หรือว่าออกจากปฐมฌานแล้ว พระนครสาวัตถีละถึง ท่านพระอานนท์ได้เห็นพระสารีบุตรมาแต่ไกล จึงกล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่า อินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก สีหน้าของท่านหมดจดผ่องใส วันนี้ท่านพระสารีบุตรอยู่ด้วยวิหารธรรมอะไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่าอาวุโสดังเราจะบอกเราเข้าทุติยฌานอันมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารเพราะวิตกวิจารสงบไปมีปิติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ อาวุโสเรานั้นมิได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเราเข้าทุติยฌานอยู่ หรือว่าเข้าทุติยฌานแล้วหรือว่าออกจากทุติยฌานแล้วละถึง พระนครสาวัตถีละถึง ท่านพระอานนท์ได้เห็นท่านพระสารีบุตรมาแต่ไกลจึงกล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่าดูก่อนอาวุโสสารีบุตรอินทรีย์ของท่านผ่องใสนักสีหน้าของท่านหมดจด ผ่องใส วันนี้ท่านพระสารีบุตรอยู่ด้วยวิหารธรรมอะไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่าอาวุโสดังเราจะบอก เรามีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุข ด้วยนามกายมีปิติสิ้นไป เข้าตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ด้วยฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้ อาวุโส เรานั้นมิได้คิดอย่างนี้ว่าเราเข้าตติยฌานอยู่หรือว่าเข้าตติยฌานแล้วหรือว่าออกจากตติยฌานแล้วละถึง พระนครสาวัตถีละถึง ท่านพระอานนท์ได้เห็นท่านพระสารีบุตรมาแต่ไกลจึงกล่าวกับท่านสารีบุตรว่าอาวุโสสารีบุตร อินทรีย์ของท่านผ่องใสนักสีหน้าของท่านหมดจดผ่องใส วันนี้ ท่านพระสารีบุตรอยู่ด้วยวิหารธรรมอะไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่าอาวุโสดังเราจะบอกเราเข้าจตุตถฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัส โทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่อาวุโส เราไม่ได้คิดอย่างนี้ว่า เราเข้าจตุตถฌานจตุตถฌานอยู่หรือว่า เข้าตตุตถฌานแล้วหรือว่าออกจากตตุตถฌานแล้ว ละถึง พระนครสาวัตถีละถึง ท่านพระอานนท์ได้เห็นท่านพระสารีบุตรมาแต่ไกลจึงกล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่า อาวุโสสารีบุตรอินทรีย์ของท่านผ่องใสนักสีหน้าของท่านหมดจด ผ่องใส วันนี้ท่านพระสารีบุตรด้วยอยู่วิหารธรรมอะไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่าอาวุโสดังเราจะบอกเราเข้าอากาสานัญจายตนะ ด้วยคำนึงว่าอากาศหาที่สุดไม่ได้เพราะล่วงรูปสัญญาเสียได้ เพราะดับปฏิฆสัญญาเสียได้ เพราะไม่กระทำไว้ในใจซึ่งนานตสัญญาโดยประการทั้งปวงอยู่ อาวุโสเราไม่ได้คิดอย่างนี้ว่าเราเข้าอากาสานัญจายตนะอยู่ หรือว่าเราเข้าอากาสานัญจายตนะแล้ว หรือว่าออกจากอากาสานัญจายตนะแล้ว พระนครสาวัตถี ท่านพระอนุนได้เห็นท่านพระสารีบุตรมาแต่ไกลจึงกล่าว กับท่านพระสารีบุตรว่าอาวุโสสารีบุตรอินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก สีหน้าของท่านหมดจดผ่องใส วันนี้ท่านพระสารีบุตรอยู่ด้วยวิหารธรรมอะไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่าอาวุโสดังเราจะบอกเราเข้าวิญญาณัญจายตนะ ด้วยคำนึงว่าวิญญาณหาที่สุดไม่ได้เพราะล่วงอากาสานัญจายตนะ ได้และได้โดยประการทั้งปวงอยู่ อาวุโส เหล่านั้นไม่ได้คิดอย่างนี้ว่าเราเข้าวิญญาณัญจายตนะอยู่หรือว่าเข้าวิญญาณัญจายตนะแล้ว หรือว่าออกจากวิญญาณัญจายตนะแล้วละถึง พระนครสาวัตถีละถึงท่านพระอานนท์ได้เห็นท่านพระสารีบุตรมาแต่ไกลจึงกล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่า อาวุโสสารีบุตร อินทรีย์ของท่านผ่องใสนักสีหน้าของท่านหมดจด ผ่องใส วันนี้ ท่านพระสารีบุตรด้วย อยู่ด้วยวิหารธรรมอะไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่าอาวุโสดังเราจะบอกเราเข้าอากินจัญญายตนะ ด้วยคำหนึ่งว่า สิ่งอะไรน้อยหนึ่งไม่มี เพราะล่วงวิญญาณัญจายตนะ เสียได้โดยประการทั้งปวงอยู่ อาวุโส เรานั้นมิได้คิดอย่างนี้ว่าเราเข้าอากินจัญญายตนะอยู่ หรือว่าเข้าอากินจัญญายตนะ แล้ว หรือว่าออกจากอากินจัญญายตนะแล้วละถึง พระนครสาวัตถีละถึงท่านพระอานนท์ได้เห็นท่านพระสารีบุตรมาแต่ไกลจึงกล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่า อาวุโสสารีบุตรอินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก สีหน้าของท่านผ่องใส วันนี้ ท่านพระสารีบุตรอยู่ด้วยวิหารธรรมอะไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่าอาวุโสดังเราจะบอกเราเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะ เพราะล่วงอากินจัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงอยู่ อาวุโส เรานั้นไม่ได้มี ความคิดอย่างนี้ว่า เราเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะอยู่ หรือว่าเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้ว หรือว่าออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้ว ละถึง สมัยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรอยู่ณวิหาร เชตวันอารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้าท่านพระสารีบุตรนุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถี ครั้นเที่ยวบิณฑบาต ในพระนครสาวัตถีแล้ว กลับจากบิณฑบาตภายหลังภัตเข้าไปยัง ป่าอันธวันเพื่อหลีกออกเล้นอยู่ ถึงป่าอันธวันแล้ว จึงนั่งณที่เล้นอยู่ที่โคนต้นไม้ แห่งหนึ่ง ครั้งนั้นเป็นเวลาเย็น ท่านพระสารีบุตรออกจาก ที่เล้นแล้ว เข้าไปยังพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านพระอานนท์ได้เห็นท่านพระสารีบุตรมาแต่ไกล จึงกล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่าอาวุโสสารีบุตรอินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก สีหน้าของท่านหมดจด ผ่องใสวันนี้ท่านพระสารีบุตรอยู่ด้วยวิรหธรรมอะไร ท่านพระสารีบุตรตอบว่าดูก่อนอาวุโสดังเราจะบอกเราเข้าสัญญาเวยิตนิโรธ เพราะล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะ เสียได้โดยประการทั้งปวงอยู่ อาวุโส เราไม่ได้คิดอย่างนี้ว่า เราเข้าสัญญาเวยิตนิโรธอยู่หรือว่า เข้าสัญญาเวยิตนิโรธแล้วหรือว่าออกจากสัญญาเวยิตนิโรธแล้วแท้จริง ท่านพระสารีบุตรถอนอหังการมะมังการและ มานานุสัยออกได้นั้นแล้วฉะนั้น ท่านพระสารีบุตรจึงไม่ได้คิดอย่างนี้ว่าเราเข้าสัญญาเวยิตนิโรธอยู่หรือว่า เข้าสัญญาเวยิตนิโรธแล้วหรือว่าออกจากสัญญาเวยิตนิโรธแล้ว ว่าด้วยความแตกต่างการเลี้ยงชีวิตของสมณพราหมณ์ สมัยหนึ่งท่านพระสารีบุตรอยู่พระวิหารเวรุวันกลันทกะนิวาปสถานใกล้พระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า ท่านพระสารีบุตรนุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครราชคฤห์ เที่ยวบิณฑบาตตามลำดับ ตรอกใน พระนครราชคฤห์แล้ว อาศัยเชิงผาแห่งหนึ่งฉันบิณฑบาตนั้นครั้งนั้น นางปริ นางปริพาชิกาชื่อ สุจิมุขี เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ ครั้นแล้วได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่า ดูก่อนสมณะ ท่านก้มหน้าฉันหรือท่านพระสารีบุตรตอบว่าดูก่อนน้องหญิง เราไม่ได้ก้มหน้าฉัน ถ้าอย่างนั้นท่านแหงนหน้าฉันหรือสมณะ เราไม่ได้แหงนหน้าฉันหรอกน้องหญิง ถ้าอย่างนั้นท่านมองทิศใหญ่ฉันหรือสมณะ เราไม่ได้มองทิศใหญ่ฉันดอกน้องหญิง ถ้าอย่างนั้นท่านมองทิศน้อยฉันหรือสมณะ เราไม่ได้มองทิศน้อยฉันดอกสมณะ ดิฉันถามว่าดูก่อนสมณะท่านก้มหน้าฉันหรือท่านก็ตอบว่าเราไม่ได้ก้มหน้าฉัน ดอกน้องหญิงดิฉันถามว่าถ้าอย่างนั้นท่านแหงนหน้าฉัน หรือสมณะท่านก็ตอบว่าเราไม่ได้แหงนหน้าฉันหรอกน้องหญิง ดิฉันถามว่าถ้าอย่างนั้นท่านมองทิศใหญ่ฉันหรือสมณะท่านก็ตอบว่าเราไม่ได้มองดูทิศใหญ่ฉันหรอกน้องหญิง ดิฉันถามว่าถ้าอย่างนั้นท่านมองดูทิศน้อยฉันหรือสมณะท่านก็ตอบว่าเราไม่ได้ดูทิศน้อยฉันหรอกน้องหญิงก็บัดนี้ท่านฉันอย่างไรเล่าสมณะ ดูก่อนน้องหญิงก็สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาอาชีพเหตุเดรัจฉานวิชาคือวิชา ดูพื้นที่สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่าก้มหน้าฉัน ดูก่อนน้องหญิง สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง เลี้ยงชีพด้วยมิจฉาชีพเหตุเดรัจฉานวิชาคือวิชา ดูดาวนักษัตริย์สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่าแหงนหน้าฉัน ดูก่อนน้องหญิง สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาชีพ เหตุประกอบการ รับส่งข่าวสาร สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่ามองดูทิศใหญ่ฉัน ดูก่อนน้องหญิงสมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาอาชีวะ เหตุดิรัจฉานวิชาคือวิชาทายองค์อวัยวะ สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่า มองดูทิศน้อยฉันดูก่อนน้องหญิงส่วนเรานั้นมิได้เลี้ยงชีพด้วยมิจฉาอาชีวะ เหตุดิรัจฉานวิชาคือ วิชาตรวจพื้นที่มิได้เลี้ยง ชีพด้วย มิจฉาอาชีวะ เหตุติรฉานวิชา คือวิชาดู ดูดาวนักษัตริย์มิได้เลี้ยงชีพด้วยมิจฉาอาชีวะ เหตุประกอบการรับส่งข่าวสาร มิได้เลี้ยงชีพด้วยมิจฉาอาชีวะ เหตุติรฉานวิชาคือ วิชาทายองค์อวัยวะ แต่เราแสวงหา ภิกษา โดยชอบธรรม ครั้นแล้วจึงฉัน ครั้งนั้นนางสูจิมุขีปริพาชก เข้าไปในพระนครราชคฤห์ จากถนนหนึ่งไปอีกถนนหนึ่ง จากตรอกหนึ่งไปอีกตรอกหนึ่งแล้ว ประกาศอย่างนี้ว่า ท่านสมณะศากยบุตรทั้งหลายย่อมฉันอาหารอันประกอบด้วยธรรม สมณะศากยบุตรทั้งหลายย่อมฉันอาหารอันหาโทษมิได้ ขอเชิญท่านทั้งหลายถวายบิณฑบาตแก่สมณะศากยบุตรเถิดทั้งทั้งหลายเถิด จบสารีปุตตสังยุต